สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูดวงรายเดือนของเดือนเมษายนนะคะ คลิปนี้เป็นคนราศีธนู คนราศีธนูคือคนเกิดช่วง 16 ธันวาคมนะคะ ถึง 13 มกราคม หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ลัคนาธนูนะคะ เพราะฉะนั้น 2 กลุ่มนะคะที่ดูคลิปนี้เนาะ เป็นดวงของคน 2 กลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละท่านดู 2 คลิปประกอบกันนะ เรามาดูว่าเดือนเมษายนนะคะ ไพ่มาบอกเรื่องอะไรมั่งเนาะ ดูจากไพ่ประจำตัวแล้วนะซันนะคะ อยู่ตำแหน่งตัวคุณ ต้องบอกว่าเดือนเมษายนอะชาวธนู active น่าดูเลยเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ของความ active คือ มีเรื่องต้องทำ อยู่เยอะแล้วคุณ รู้สึกอยากทำนั่นทำนี่ก็ตือรือร้นอะเป็นจังหวะที่มีเรื่องทำเยอะนะคะ ไม่รู้ว่า active เนี่ยเพราะว่าขยันเองหรือว่า active เพราะว่า มันมีเรื่องต้องจัดการนะคะมีงานมีเรื่องที่จะต้องจัดการเข้ามาอยู่ ค่ะ ชาวธนูต้องบอกว่าเดือนเมษา เป็นเดือนของ โอกาส เป็นเดือนของโชคนะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเนาะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามาเนี่ย Magician เนี่ยอยู่ตำแหน่งสำคัญพอดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมษาน่ะคุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ บางคนอาจจะทำธุรกิจใหม่ขยายอะไรใหม่ๆได้เลยนะ เป็นเดือนที่เหมาะมากนะคะ เป็นเดือนที่ คือใครคิดจะทำอะไรใหม่เนี่ยลงมือเลยนะ เพราะว่าไพ่ มาพร้อมพรักเป็นกำลังใจมากนะคะ มีโอกาสที่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะ แล้วโอกาสเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีด้วยนะคะ มันอาจจะเหนื่อยช่วงแรก แต่ว่าผล ที่จะได้ออกมาเนี่ยคือคุ้มนะ ผลเนี่ยคือคุ้มเลย 2ตัวนี้คือหนักแต่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดแผนอะไรได้ แล้วดูลู่ทางแล้วว่ามันน่าจะเป็นไปได้นี่คุณลงมือทำเลยนะคะ มันจะเป็นจุดที่จะนำเงินนำความก้าวหน้ามาให้คุณ นะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความร่วมมือใหม่ๆด้วย มีทีมงาน มีผู้ช่วยเหลือด้วยนะ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจใหม่หรือเปิดอะไรใหม่ๆ แล้วคุณมีทีมงานคุณเนี่ย มันจะเข้าทางเลยนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการฟอร์มทีมงานนะคะ เพราะฉะนั้น เริ่มเลย ถ้าได้ทีมงานที่ดีเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะ มีลู่ทางใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น นะคะ ในหน้าที่การงานนะ นั้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้น ไพ่เนี่ย สื่อถึงการขยับขยาย สื่อถึงความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอยู่ เป็นจังหวะของความก้าวหน้านะคะ เป็นจังหวะของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะ โดยเฉพาะงานที่มันเกี่ยวข้องกับ จะเป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสาร การพูดอย่างนี้ก็ได้ หรือ connection ต่างๆนะคะ รวมทั้งงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ เราเนี้ยจะให้ผลดีเป็นพิเศษนะ แล้วถ้าคุณคิดจะ ทำธุรกิจใหม่เกี่ยวกับงานที่แม่หมอพูดมาตะเกียคือดีเลยให้ทำเลยนะคะ เหมาะที่จะเริ่มทำนะ จะให้ผลดีเป็นพิเศษนะคะ การเงินเป็นจังหวะการเงินที่ดีมาก ไพ่การเงินมา แบบ ราชินีอะ ราชินีเหรียญมา อัศวินเหรียญก็มา แล้วนี่คือ3ใบนี้คือนี่ เป็นสุดๆแล้วนะ ซัน อัศวินเหรียญ แล้วก็1เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ย คุณมีจังหวะการเงินที่ดีมากในเดือนเมษายนนะ มีโชคนะคะ มีโชคเข้ามา มีรายได้ที่ คือไม่คิดว่าจะได้ ก็ได้เข้ามานะคะ เป็นจังหวะที่ คือทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะนะคะ มีช่องทาง นะคะ เพื่อนเนี่ยอาจจะนำช่องทางหาเงินหารายได้เพิ่มเข้ามาให้ นะคะ มีโชคเงินเดือนเพิ่ม นะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่อย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเกิดขึ้นนะคะ ใครทำธุรกิจเห็นผลกำไรนะ การเงินไม่ขัดสนแน่นอนในเดือนเมษายนนะสำหรับชาวธนูนะคะ มีไพ่โชคลาภขึ้นหลายใบมาก1เหรียญนี้เนาะ ซัน อัศวินเหรียญ <laughs> ราชินีเหรียญนะคะ คือรวมทั้งแมจิกเชียนที่เป็นโอกาสที่มันเข้ามาด้วยนะคะอันมีโอกาสได้ทรัพย์ได้ข้าวได้ของเข้ามาด้วยนะ นอกจากจะได้เงินแล้ว มีโอกาสได้ของเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น การงานดี การเงินเลิศนะคะ ของคนธนูอ่ะ แต่มีจุดเสียอยู่ จุดเสียก็คือเรื่องของความรักอ่ะนะคะ เพราะว่าราชินีดาบอ่ะนั่งอยู่ตำแหน่งของ คู่ครองคนรัก ความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วไพ่จบเรามันเป็น3ดาบนะ คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ก็ แบ่งเวลาให้กันมั่งนะคะ แบ่งเวลาให้กันด้วย ไม่งั้นก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะ บางคนเนี่ย อาจจะเกิดความรู้สึกว่าคือยุ่งยุ่งอยู่กับการทำงานแล้ว การแบ่งเวลาให้กับอีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะน้อยลงไปนะคะหรือเกิดความรู้สึกว่าก็ตอนนี้ฉันก็ยุ่งทำงานอยู่นี่จะมาเรียกร้องอะไรนักหนานะแล้วทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่ะ มันก็จะนำปัญหาตามมานะคะมีเกณฑ์ที่มันจะเกิดความระหองระแหงขึ้นนะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แล้ว เป็นช่วงที่ ขี้หึงขี้หวงอ่ะต้องบอกตรงคือนิดนึงก็คิดไกลไปละนะคะอารมณ์จะอ่อนไหว นิดนึงถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระวังจุดนี้หน่อยก็แล้วกันมันอาจจะเป็นชนวนที่จะทำความไม่เข้าใจกันมาให้นะคะอันหรืออีกในหนึ่งคือคนรักนะคะคนที่เรารักคู่ของเราแฟนของเรานะคะเกิดปัญหาแล้วนำปัญหามาให้เรานะตำแหน่งนี้นะนะคะนอกนั้น ดีหมดนะดีหมดเลยนะคะดีหมดแม้แต่คนรอบข้างคุณก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะตำแหน่งที่เสียก็คือมีตำแหน่งของคนรักคู่ครองแค่นั้นเอง อ่ะ น่าจะเป็นช่วงเดือนที่ดีๆของคนธนูนะคะ อ่ะทีนี้แม่หมอต้องขออภัยนิดนึงเดือนที่แล้วอ่ะไม่ได้อ่านไพ่สำหรับราศีธนูให้เนาะ คือจริงๆอ่ะจับไพ่ไปแล้วนะคะทีนี้เกิดปัญหานิดนึง คือแม่หมอไปกรรมฐานช่วง ปลายเดือนกุมภานะคะคืออ่านไพ่ ของราศีต้นๆไว้แล้วล่ะแล้วก็ไปกรรมฐานอยู่3วันแล้วก็กลับมาปรากฏว่า เป็นหวัดทีนี้ตอนนั้นคือไวรัสอะนะคะไวรัสโควิดมันกำลังระบาดแล้วทีนี้เราก็ตกใจว่าเอ๊ะเราติดไวรัสหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนที่ไปกรรมฐานอะมันจะต้องนอนห้องรวมไงถ้าใครเคยไปปฏิบัติธรรมนะคะก็จะนึกภาพออกเนาะคือมันจะนอนเป็นห้องรวมห้องนึงอะ นอนอยู่20คน ห้องนั้นน่าจะ24คนอะนะคะแล้วมันนอนเรียงกันเลยอะห้องไม่ใหญ่แล้วคือติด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 กันเลยอะนะคะทีนี้กลับมาปรากฏว่าเป็นหวัดนะคะเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็เจ็บคอไอแล้วคือตอนนั้นคือ ใจอะตกอยู่ตะตุ่มเลยนะบอกตรงๆนะคะ คือเอ้ยเราติดหรือเปล่าเพราะว่ามันนึกได้ว่าเอ้ยคนที่ไปปฏิบัติธรรมอะ บางคนอะเขามาจากเมืองนอกหรือเปล่าแล้วเขาก็มาปฏิบัติธรรมอะไรหรือเปล่าเพราะว่าคนที่กลับมาจากเมืองนอกส่วนมากเขาชอบไปปฏิบัติธรรมกันนะคะเราก็ลืมคิด นะมาคิดได้อีกที คือมันก็ไม่ทันการแล้วนะคะหลังจากเป็นหวัดอยู่3วันยังไม่หายสักทีเพื่อนเนี่ยรังเกียจมากนะคะเพื่อนเนี่ยไล่ไม่ให้ไปทำงานอ่ะทีนี้ก็เลยแม่หมอก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลจะไปขอตรวจนะคะ นี่แม่หมออยู่ต่างจังหวัดเนาะมันไม่มีโรงพยาบาลที่เขารับตรวจ แบบเอกชนนะคะแล้วโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยเขาก็จะสงวนชุดตรวจไว้ให้คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสุดนะเสี่ยงเฉยๆก็ไม่ได้นะต้องแบบเสี่ยง top of the top อ่ะก็คือคุณต้องมาจากประเทศเสี่ยงคือเดินทางมาจากประเทศเสี่ยง และคุณต้องมีอาการด้วยนะคะทีนี้แม่หมอมีอาการอย่างเดียวแล้วไม่ได้เดินทางมาจากประเทศเสี่ยงทีนี้เขาก็เลยไม่ตรวจให้นะคะก็ให้ยาแก้ไข้แก้หวัดมากิน แล้วก็มาดูอาการตัวเองอยู่คือ2สัปดาห์ก็ยังไม่หายอ่ะแต่มันก็ดีขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่หายสนิทนะยังเจ็บคออยู่นะคะนี่ยังคิดทุกวันหรือเราติดแต่ว่ามันติดเป็นแบบ อาการไม่เยอะอ่ะซึ่งก็มีนะคนที่ติดแล้วอาการไม่เยอะก็มีถ้าร่างกายคุณแข็งแรงแล้วภูมิคุ้มกันของคุณมันต้านทันอ่ะ คุณก็จะมีอาการคืออาจจะมีอาการปานกลางอาการเล็กน้อยก็แล้วแต่คนนะคะแต่ถ้าเป็นคนอ่อนแอคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วคนแก่หรือเด็กอ่ะอาการมันจะหนักนะคะหรือที่แม่หมอก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราติดแต่ว่าเรามีภูมิคุ้มกันพอประมาณมันก็เลยอาการไม่หนักนะคะแล้วก็คิดไปไกลว่าถ้าเราติดแล้วไอ้คนที่แวดล้อมเราอยู่อ่ะ เราจะเสี่ยง แพร่เชื้อให้เขาหรือเปล่านะคะเพราะว่า คือจะไปตรวจก็ไม่ได้เขาไม่ตรวจให้นะคะเขาต้องสงวนชุดตรวจไว้ให้คนที่จำเป็นนะคะ และขนาดแม่หมอบอกว่าเดี๋ยวแม่หมอจะจ่ายเงินค่าตรวจเองเขาบอกว่าก็ไม่ได้เพราะว่า คือชุดตรวจมันไม่พอจริงมันไม่พอจริงๆแม้คุณจะจ่ายเงินก็ไม่ได้การที่จะตรวจเนี่ยเขาต้อง confirm case เข้ากรุงเทพคิดดูนะคะ แล้วหมอก็กลับบ้านนะแบบไม่ได้ตรวจนะคะคิดว่าเอ๊ะจะไปตรวจกรุงเทพไหมทีนี้ไปตรวจกรุงเทพไหมเราก็ กลัวว่าระหว่างทางที่เดินไปอ่ะการเดินทางเราจะติดระหว่างทางอีกไหมนะคือปัญหาหลาย step มากตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตรวจนะแต่ว่าก็ดูอาการตัวเองทุกวันนะคะ ขอให้อาการดีขึ้นดีขึ้นทุกวันก็แล้วกันนะคะตอนนี้ก็ยังเสียงก็ยังแปลงๆอยู่นิดนึงนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านเนาะระวังตัวเองด้วยนะคะคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้มานี่คือจังหวะการแพร่เนี่ยมันก้าวกระโดดไปไกลมากนะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองตรงไหนที่มันเสี่ยงก็อย่าไปเนาะเราเป็นกำลังใจให้กันนะคะเราจะหวังแต่รัฐบาลก็ไม่ได้นะคะตอนนี้คือก็อย่างที่เห็นอะระส่ำระสายนะคะ เราก็อย่าเพิ่งบ่นเขาก็แล้วกันเพราะว่าบ่นไปก็เท่านั้นแหละตอนนี้นะคะเราดูแลตัวเราก่อนนะตรงไหนที่เป็นตรงเสี่ยงก็อย่าเพิ่งไปนะคะใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเราก็อย่าเพิ่งไปพูดคุยกับเขานะคะอันเก็บตัวเราก่อนนะรักษาตัวให้รอดปลอดภัยก่อนให้โรคมันหายไปก่อนให้มันซาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคือช่วงนี้นะถ้าประเทศเราเอาไม่อยู่อ่ะเราจะเหมือนอิตาลี ที่จังหวะการเพิ่มอ่ะมันจะเยอะขึ้นมากแล้วทีนี้พอเยอะขึ้นมากอ่ะอย่าลืมว่าประเทศเราอ่ะโรงพยาบาลมันมีไม่เพียงพอหรอกนะคะ มีไม่เพียงพอเนี่ยตอนนี้คือเตียงก็เริ่มไม่พอแล้วต้องทำโรงพยาบาลสนามละตอนนี้นะคะคือต้องขอความร่วมมือไปที่หน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะเอาตึกมาทำเป็นโรงพยาบาลแบบ คือเป็นเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่าเตียงไม่พอจริง เพราะฉะนั้นถ้า เกิดการติดเชื้อเยอะเนี่ย คือถึงจังหวะหนึ่งมันจะต้องมีคำถามว่า ถ้ามันเยอะคนไข้เยอะ ใครสมควรที่จะได้เครื่องมือไปช่วยชีวิต เขาก็จะต้องเลือกว่าใครสมควรจะมีชีวิตรอดอะนะคะ แล้วประเทศเราอะคนที่จะสามารถเข้าถึง การรักษาพยาบาลแบบสะดวกสบายนะ คือพวกที่มีเงิน เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นคนรากหญ้า คนหาเช้ากินค่ำ คนแม้แต่ คนชนชั้นกลางนะ คือถ้าจังหวะที่ คนป่วยเยอะมากเนี่ย การจัดสรรทรัพยากรของ การรักษาพยาบาลมันจะไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง อันดับแรกคือเซฟตัวเองอย่าให้ป่วยเนาะ อย่าให้ป่วยนะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาอัปเดตชีวิตว่าเป็นยังไงเนาะ เดือนนี้นะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่าออกไปไหนเพ่นพ่านที่มันจะพานติดโรคนะคะ อยู่บ้านเฉยๆเบื่อก็คอมเมนต์มาใต้คลิปมาคุยกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างชีวิตนะ นะคะ โอเคเนาะ ขออภัยอีกทีที่ไม่ได้ทำคลิปเดือนที่แล้วให้นะคะ คิดว่าเดือนหน้าคงทำอ่ะ คงเก็บตัวอยู่บ้านอีกหลายเวลา ตอนนี้เพื่อนก็ไม่ครบเหมือนกันนะคะ โอเค เราเจอกันเดือนหน้านะคะ เดือนนี้สวัสดีค่ะ